สำหรับทริปนี้เราจะแวะเที่ยวเส้นทางกรุงเทพชะอำกันค่ะ เริ่มกันที่ยุ้งเกลือบ้านแหลม แลนด์มาร์คสุดฮิตค่ะ เราสามารถแวะชมนาเกลือแบบพาโนรามากันได้เลยนะคะ ขับรถกันต่อไปอีกสักนิดนึง เราก็จะไปกันที่ถ้ำเขาหลวงค่ะ ซึ่งถ้ำแห่งนี้นะคะ มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานค่ะ เคยเป็นที่เสด็จประพาสของสมัยรัชกาลที่สี่นะคะ ไฮไลท์ของการมาเที่ยวถ้ำเขาหลวงนั้นก็คือการได้ชมแสงพระอาทิตย์ที่ส่องลงมาจากปล่องแสงของเพดานค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ก็มีเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมประดับลวดลายปูนปั้นค่ะ ซึ่งรูปแบบศิลปะดังกล่าวนะคะ คาดว่าน่าจะอยู่ในสมัยอยุธยาค่ะ ขอเติมท้องให้อิ่มกับมื้อเที่ยงที่ร้านขนมปังฝรั่งเศสหัวหินกันนะคะ ร้านนี้ถือว่าเป็นที่นิยมกันมากๆเลยนะคะ ใครมาก็ต้องแวะค่ะ สำหรับเมนูมื้อเที่ยงในวันนี้นะคะ สั่งแล้วไม่ผิดหวังอร่อยจริงๆค่ะ สำหรับเมนูที่สั่งในวันนี้ก็คือแซนด์วิชบาเก็ตนะคะ แล้วก็แกงมัสมั่นไก่ เสิร์ฟพร้อมกับขนมปังโฮลวีตค่ะ ในช่วงบ่ายเราก็เช็คอินเข้าที่พักค่ะ สำหรับวันนี้เราก็จะพักกันที่ Centra by Centara ชะอำ Beach Resort หัวหินกันนะคะ เป็นโรงแรมใหม่ในเครือเซ็นทราค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับหาดชะอำเลยนะคะ แล้วก็ห่างจากหัวหินเพียงแค่ สามสิบ นาทีค่ะ และก็เป็นโรงแรมที่มีโครงการสีเขียวในการรักโลกด้วยค่ะ เราแวะลงไปชมหาดกันสักหน่อยนะคะ อ๋อ น่าเล่นจังเลย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันค่ะ และแล้วเราก็ไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำและมาเล่นที่สระกันค่ะ <laughs> สนุกเหมือนเด็กเลยนะคะ สำหรับมื้อเย็นในวันนี้เราเลือกทานอาหารที่ห้องอาหารของโรงแรมค่ะ อากาศดีมากเลย สั่งเมนูอะไรบ้างคะ
ครับ Fish and Chips ครับ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่ออะไรอ่ะสปาเกตตี้ผัดขี้เมา ครับ แล้วก็กินต้องกินกับเบียร์ครับ เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนครับ หนึ่ง สอง สาม จัดไป
รีบตื่นเช้ากันสักหน่อยนะคะ ก็มาสูดโอโซนยามเช้าริมหาดค่ะ อากาศที่นี่ในตอนเช้าเนี่ยสูดอากาศได้เต็มปอด จะได้เติมพลังไปทำงานในวันต่อไปค่ะ สำหรับมื้อเช้าวันนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกทานได้หลากหลายค่ะ โรงแรมมีอาหารทั้งนานาชาติอาหารไทยเบเกอรี่มากมายค่ะ เลือกได้อย่างที่เราชอบเลย ก่อนกลับก็ขอแวะสนุกอีกสักนิดนึงนะคะ ที่ Camel Republic ค่ะสวนอูฐชะอำที่นี่ก็มีบัตรค่าเข้าด้วยนะคะ ลองศึกษาดีๆว่าเราจะเลือกซื้อยังไงให้คุ้มค่ากับสิ่งที่เราต้องการเล่นค่ะ Camel Republic นะคะ เป็นสวนสนุกสถาปัตยกรรมสไตล์โมร็อกโกค่ะ ก็บรรยากาศชิคๆนะคะ บรรยากาศสไตล์อาหรับ แวะถ่ายรูปกันได้ค่ะ ที่นี่ก็จะผสมผสานระหว่างสวนสัตว์แล้วก็สวนสนุกไว้ด้วยกันค่ะ มีน้องอูฐให้เราได้ขี่กันด้วยนะคะ รวมไปถึงให้อาหารกับน้องสัตว์ได้หลากหลายค่ะ ช่างภาพมือสมัครเล่นเขาฝากรูปสวยๆมาให้ชมกันค่ะ ฝากติดตาม ด็อกเตอร์ May on the Weekend ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ